สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เป้มบุกถึงบ้านลุงพลแล้วนะ บ้านใหม่แล้วนะจ๊ะเสร็จสมบูรณ์ วันนี้เนาะ พี่เป้มาอีกครั้งหนึ่ง มาแต่เช้าเลยนะ เอานี่ลุงพลลุงพลขาทักทาย FC ลุงพลแน่นี่เพิ่นเบิ่งลุงพลอยู่หลายๆนะ
ครับ
เห็นวะ <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเขาจะไปหาป้าแตน ขออนุญาตเข้าบ้านได้บ่คะลุงพลนิดหน่อยนะคะ พี่เป้ขออนุญาตลุงพลเลยเด้อ ไม่ได้บุกโดยพลการนะจ๊ะ อ่ะน่ะลูกชายได้นี่น่ะ บ้านใหม่นะคะนี่ ของหลายเนาะ ป้าแตนป้าแตนสวัสดีค่ะ นี่บุกบ้านป้าแตนเลยนี่ตัวจริงเสียงจริง เห็นวะ อุ้ย อันน่ะ ป้าแตนอันน่ะเป้มามื้อนั่นนะฮะกระปูกระเบื้องแผ่นเดียว แถวเดียวมามื้อนี้เหรอปุ้ยดีเสร็จสมบูรณ์ ป้าแตนดีใจวะ
จ้า
ดีใจเนาะ
แม่น
เป็นจังใดนะคะความรู้สึกป้าแตน
ดีใจเนาะ เกินคาดทุกอย่าง
<laughs> เกินคาดเป็นว่าค่ะ บุญเนาะค่ะ เดี๋ยวเด้อนั่นนี่ค่ะ นี่แหละค่ะ บ้านป้าแตน อันนี้หนังเสร็จสมบูรณ์แล้วเนาะค่ะ เพิ่นเอาของเขามาเก็บแล้วค่ะ ของกันยังหลายอยู่นะคะ มื้อนี้ ประมาณนี้นะคะ จึ๊บ นี่นะคะ มาบ้านลุงพลป้าแตนแล้ว บ้านได้เห็นน้องไอ้ได้พี่น้องเอ้ยแม่นไผก็อยากเห็นน้องไอ้ เข้าบ้านเพิ่นคือบ้านเจ้าของเลยได้พี่น้อง เนี่ย วันนี้ยังไม่ได้เห็นน้องไอ้อยู่แม่นไผก็อยากให้พี่เป้มาหาน้องไอ้ก็ได้ <laughs> เห็นลุงพลกับป้าแตนก่อน นี่เนาะค่ะมื้อนี้เขามาแต่เช้า ป้า <laughs> วันนั้นเราเจอกัน โอ้ยอยากจะออกกล้องไว้ก็ได้ <laughs> นี่นะคะ
มามื้อนั้นมาขี่รถไก่มาพอดีเห็นพากันยืนถ่ายรูป
ได้เข้า ในบ้านใหม่แล้วค่ะ เฮ็ดบุญเมื่อไหนวันนี้ป้าแตน ออกพรรษาแล้ว แต่วันที่17นี่คือที่เฮ็ดอันบุญวันเกิดลุงพลอยู่บ่ อาจจะบ่ได้อยู่บ้าน17นี้ลุงพลอาจจะไม่ได้อยู่บ้านเด้อไผสิมาแม่นไผมื้อนี้เฮาคือโชคดีเนาะมาเจอ <laughs> มาสองรอบสามรอบแล้วบ่ยอมเด้อบ่เจอบ่ได้เจอดิบ่ยอม นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูรอบๆกันก่อนเนาะ กันเองเลยเด้อค่ะ มา ขอเป็นพี่น้องก็เพิ่นแหละ <laughs> นี่จ้ะเดี๋ยวเราจะไปดูรอบๆเนาะ นี่นะจ๊ะบ้านใหม่เนาะ มีไก่นำเนี่ยพี่น้องไก่ เพิ่นปลูกเพิ่นเลี้ยงไก่เนาะ หลังบ้านก็เด้อ อ้อมเลยได้ FC ลุงพลเบิงเด้อวันนี้พี่เป้มาแล้วมาฮอดหม่องแล้ว จ้า แบบนี้นะ ห้องน้ำเพิ่นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้ มีปลาไผ่นะพี่น้องข้างหลัง นี่จ้ะ มาเบิงมาเบิง อันนี้หลังบ้านหลังบ้านลุงพล นะคะนี่ เสร็จเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ แบบนี้นะคะ ป้าแตนสำคัญมากเลย มีแต่คนอยากรู้ว่าบ้านเลขที่หยัง
เอาใส่กันเบอร์นี้
เบิกก่อนเด้อเปิดยังอันเคลียร์ของเลยพี่น้องฝนตกใหญ่เนาะ
ใส่เลยใส่ไปเลย
ป้าแตนป้าแตน
จะช่วยยกช่วยอะไรบอกนะครับ
จ้า ไม่ยกอะไรจ้ะเก็บตรงนี้
ไม่ผมเผื่อยก
ของมันหลายเนาะ
มีขุดเสาสามเสา
<laughs>
ต่อเสาครัว
พี่น้องป้าแตนนั่นโตน้อยๆหนึงแดะ
เอาไปต่อเสาต่อครัวหายจ้ะต้องขุดหลุมสามหลุม
อ๋อ
จ้านั่นจ้ะ เสาในนี้แล้ว เดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อนจังสิขุดหลุม
เพื่อสิเคลียร์ของแล้วเนาะบ่ได้ธรรมดา นี่เนาะบ้านลุงพลโอ้บ้านหลังใหม่ กำลังใจลุงพลนะคะเป็นมา เออ <laughs> อย่า
มันช่องนั้นโดน
น้องไอ้ก็เห็นเลยเด้อค่ะ อันนี้แขกก็มาหลาย
เรามันเปิดใหม่เลยก็เลยมาเปิดอีกช่องเลย
นี่เนาะ
ยังให้เชื่อมโยง
อันนี้พี่เบาหอมนะคะ อันนี้ น้องนัทน้องนัทเป็นทั้งนักข่าวและเป็นทั้ง
สร้างรายได้ตัว
ยูทูบเบอร์นะจ๊ะนักข่าวช่อง 34 นะ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆเรา วันนี้ FC มาเยอะนะคะ มาแล้วมาแล้ว
60 6ว่าเรียกว่านี่จังไงไม่หกเพราะว่าถ้าผมฟังจะมี
แม่นไผก็มาหาอัน น้องไอ้แล้วค่ะน้องไอ้ อันนี้คือครัว ป้าจำลองมีสากใหญ่โพด
ซากกับโคกมันก็เท่ากัน
ตาม <laughs> เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แซ่บเด้อ
อันฝีมือปลาลองแซ่บ
อันนี้ FC มาลองเลยแม่นบ่ค่ะ มาถ่า มาถ่ากิน
ใช่ไหมป้าลอง ที่ป้าลองโมโหใช่ไหม อันนี้ FC ป้าลอง ตอนนี้ใจดีแล้วใช่ไหม
ส้มตำตำบักหุ่งนี่เบิดมื้อเลยป้าลองมื้อนี้จองโคกนี่เลยโคกนี่ก็สากนี่เลย
ตำแซ่บ
ตำส้มตำรับแขก
กำลังสวยเลย
ดูลุงพลนะคะ ลุงพลกำลังติดป้ายหน้าบ้านเลย
ขึ้นร้านใหม่
บ้านใหม่ อันนี้เพิ่นเฮ็ดมาให้บ่ลุงพลหรือเฮาเฮ็ดเองอ๋อ โอ้เขาส่งมาให้ องค์
เดี๋ยวบอกลุงพลยิ้มหน่อยครับ
ติดชั่วคราวติด
เออติดแขวนสวย
ติดชื่อบ้านนะคะเนี่ย
ระเบียงออกมา
อันนี้
บ่าวหอมสุริยัน
บ่าวหอมสุริยันค่ะ
อยู่พุงกลาง
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ต่อไปเลยก็สิมีช่องลุงพลเนาะลุงพลป้าแต๋นน่ะช่องตรงๆเลยค่ะ ช่องลุงพลป้าแต๋นโดยตรงเนาะ
อีกช่องหนึ่งก็ผมก็แฟนคลับลุงพลป้าแต๋น
ค่ะ
ครับติดตามได้ครับ เดี๋ยวจะทำ Facebook ไปทำ YouTube ให้ลุงพลด้วย
เออลุงพลจะได้
ลุงพลครับ
ลุงพล หันมา
หน่อย